มีอีกข้อหนึ่งครับที่น่าสนใจใครที่ไม่แม่นใครที่อ่านเรื่องธรรมที่จะเอาไปใช้สอบนะครับรู้สึกว่าสับสนสงสัยประเด็นไม่ได้ท่านดูคลิปนี้นะครับถึงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เพจภาค ขพัฒนาชุมชนท้องถิ่นพชสายเหนียวด้วยนะครับนอกจาก 3-4 ข้อนะครับที่ได้ติวและก็เก็งข้อสอบให้กับพี่น้องที่เตรียมสอบนักพัฒนาเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่น68นี้นะครับหนึ่งนี้นะครับก็ใช้หลักธรรมเดิมนะครับแต่เป็นข้อที่น่าสนใจนะมาดูประเด็นคำถามกันเลยนะครับคำถามข้อนี้เขาถามว่าการพัฒนาที่นะยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนสอดคล้องกับหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาข้อใด ฮะ การพัฒนาที่ยั่งยืนท่านวงไว้นะขีดไปเลยนะการพัฒนานะครับ ถึงนะ2นะครับยั่งยืน อันนี้เขาถามว่าสอดคล้องกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาข้อใดนั่นเองนะครับกอไก่ในอิทธิบาทสี่ขอไข่อริยสัจสี่คอควายสัพปุริสธรรม7งองูมรรค8นะครับ หลายท่านก็ สับสนสงสัยนะครับก็ตีไม่ถูกตีโจทย์ไม่เป็นเรื่องหลักธรรมนะ ดูคลิปนี้สามารถนำเอาไปใช้ในห้องสอบได้เลยนะครับที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นแล้วว่าท่านจะต้องเข้าใจเรื่องความหมายนะหลักธรรมนะครับ ไอนะครับอริยสัจสี่เป็นหลักธรรมที่ ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ อริยสัจสี่เนี่ยคือนะครับความจริงอันประเสริฐนะครับหรือว่าหลักธรรมแห่งการหลุดพ้นของพระพุทธองค์นั่นเองครับเอาไปด้วยอะไรบ้าง1ทุกข์2สมุทัย3นิโรธ4มรรคนะครับ4ตัวเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมนะครับจนถึงระดับมัธยมระดับมหาวิทยาลัยก็ได้ใช้นะครับ สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือการ มีอยู่ของทุกข์นะครับสมุทัยก็คือเหตุ นิโรธเนี่ยก็คือความดับทุกข์สุดท้ายมรรคก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์ใช่ไหม ข้อควายเนี่ยสัพพุริสธรรม7ก็คืออะไรครับนี่ปุริสธรรม7ก็คือหลักอะไรครับหลักธรรมของคนดีหลักธรรมของสัตบุรุษหลักธรรมของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะท่านกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับมรรคนะครับมรรคก็คือหนทางปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์เพื่อการหลุดพ้นเช่นชอบดำริชอบการงานชอบเจรจาชอบอะไรพวกนี้นะครับนี่คือเรื่องของมรรคนะคือหนทางปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์เรามาเข้าประเด็นนะครับของแนวข้อสอบข้อนี้เขาน่าสนใจนะเขาถามเรื่องของยั่งยืนนะสอดคล้อง นะครับกับหลักธรรมข้อใดการพัฒนาท่าน1 2ประเด็นมีตรงนี้นะครับ3เนี่ยประเด็นรองมาสุดๆเลยสุดท้ายเลยเนาะ สอดคล้อง กับหลักวัฒนธรรมข้อใดเอาไปเลยครับข้อนี้อริยสัจสี่นะครับก็คือความจริงอันประเสริฐหรือหลักธรรมแห่งการหลุดพ้นนะเขาบอกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับสอดคล้องกับหลักธรรมอริยสัจสี่เนี่ยคือการมีอยู่แห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ความดับทุกข์และหนทางไปสู่แห่งการดับทุกข์ความจริงเหล่านี้เรียกว่าอริยสัจสี่เป็นหลักธรรมที่จริงแท้แน่นอนนะครับการทำให้เกิดความยั่งยืน ได้นั่นเองครับไอ้นะครับท่านมาโฟกัสตรงนี้เขาถามนะ สอบ 2-3 ข้อนี้ครับหลักธรรมในการครองใจแก้ปัญหานะครับหลักธรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหัวใจของการพัฒนาอะไรบ้างสรุปย่ออีกทีหนึ่งถามครองใจหลักธรรมที่เกิดทำให้เกิดการครองใจในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานของนักพัฒนางานพัฒนาชุมชนคืออะไรสังคหวัตถุสี่นะครับ หลักธรรมในการแก้ปัญหาก็คืออริยสัจสี่นะอริยสัจสี่เศรษฐกิจพอเพียงตอบไปเลยครับสัพพุริสธรรม7นะครับธรรมของคนดีธรรมของสัตบุรุษนะ ธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับสุดท้ายนะครับหัวใจของการพัฒนาชุมชนหลักธรรมที่เป็นหัวใจการพัฒนาชุมชนก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนที่เน้นให้คนนะครับเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนคิดเป็นทำเป็นแก้ไขปัญหาเป็นโดยที่พึ่งตนเองเป็นหลักนะครับเชื่อมั่นในตนเองตามหลักของ การพัฒนาชุมชนตอนหน้าได้ติวให้ท่านไปแล้วนะครับเลยการพัฒนาที่เกิดความยั่งยืนก็ตอบนะครับอริยสัจสี่ป๊อกเลย
กว่าจะทำอะไรให้สำเร็จได้ เรามักเห็นปลายทาง แต่เราไม่ค่อยเห็นความสม่ำเสมอระหว่างวัน ที่คนเหล่านี้ทำนะครับ แล้วเราก็จะตั้งข้อบางทีเราก็ไปตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมเพื่อนเราโชคดีจังทำไมเราถึงโชคร้ายจังบางทีเราอาจจะไม่ได้โชคร้ายหรอก เราแค่ไม่สม่ำเสมอเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยังขอตอกย้ำอีกครั้งนึงว่า ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ